การดำรงชีวิตให้อยู่ได้โดยต้องเบียดเบียนอีกหลายชีวิตให้ดับไปมันคือความเป็นจริงในโลกใบนี้ด้วยเหตุผลที่ว่าคนเราบางครั้งชีวิตไม่มีทางเลือก หรือแท้ที่จริงแล้วก็เพื่อสนองสันดานดิบ ของตัวเอง ตายแล้วฟื้น ตอนพรานปลา พันหนุ่มฉกรรจ์ที่มีลูกเมียต้องเลี้ยงดูเขาประกอบอาชีพสุจริตคือการเป็นพรานปลาเขามีพรสวรรค์ในการฆ่าปลายิ่งนัก
เฮ้ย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 โอ้ยเฮ้ยไอ้พันปลาโอ้ยเอ็งนี่เกิดมากับสิ่งนี้จริงๆเว้ยเฮ้ยโอ้ยตัวใหญ่ยิบหายเลย เออเออเออ ไว้เจ้าโอ้ย
อ่ะฉันให้
เฮ้ยจริงเหรอโอ้ยรอสิ่งนี้แหละ
เดี๋ยวนี้เลี้ยงวัวตั้งหลายตัวล่ำซำใหญ่นะพี่
โอ้ยวัวคนอื่นเขาเขาจ้างพี่มาเลี้ยงเนี่ยจะเลี้ยงเอาลูกมันเฉย
ไม่ใช่วัวพี่เหรอ
ไม่ใช่
โอ้โห แล้วทำไมพี่ไม่ทำนา
โอ้ย โดนยึดไปตั้งนานแล้ว
โดนยึดเหรอ
อือ
แล้วมาเลี้ยงวัวแบบนี้มันจะพอกินเหรอพี่
โอ้โห นี่ได้ปลาเองตัวใหญ่ตัวเดียวเนี่ยก็พอแล้วลูกเมียข้าก็อิ่มแล้ว โธ่
โอเค
อีกด้านหนึ่งเขาเป็นคนมีน้ำใจ
ถ้าพี่สบายใจผมก็โอเคโอเค
อ่อนโยน และรับผิดชอบ
โอ้ไม่ร้องนะครับไอ้หนูลูกพ่อหืม โอ้ หิวนมเหรอครับ หิวนมก็รอแม่เขาแป๊บหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดว่ารอไม่ไหวเนี่ยเอานมพ่อไปกินก่อนนะลูกนะ
จะบ้าเหรอพี่พันธุ์เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
แล้ววันนี้ทำอะไรกินอ่ะ
ก็ต้มยำปลาพี่นั่นแหละจ้ะ
งั้นพี่ขอแบบว่าเผ็ดๆเปรี้ยวๆเลยนะพี่ชอบ
หืมเผ็ดขนาดนั้นเดี๋ยวพระก็ฉันไม่ได้กันพอดี เอาเป็นว่าของพี่เนี่ยเดี๋ยวฉันปรุงให้ใหม่แล้วกันนะ
จ้า อืมไม่ต้องร้องนะครับ อืม
โอ้ลูกทำไมวันนี้งอแงจังเลยเนี่ย
เดี๋ยวจำเรียงไปใส่บาตรเถอะเดี๋ยวพี่ดูลูกเอง
จ้ะอ่ะ งั้นพี่สาธุก่อนนะจ๊ะ
บาปเป็นตัวแบบไหน บุญหน้าตาเป็นอย่างไรไม่เคยมีใครได้เห็นหากแต่สัมผัสได้ว่าการได้ทำบุญนั้นทำให้รู้สึกดีอิ่มเอิบ
จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ
สบายใจ
อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
พันและจำเรียงสองผัวเมียที่อพยพถิ่นฐานมาจากบ้านอื่นเมื่อหลายปีก่อนมาต่อสู้ชีวิตกันสองคนไม่มีที่ดินทำกินจะมีก็แต่ฝีมือในการล่าของพันที่นำพาครอบครัวให้อยู่รอดจนถึงทุกวันนี้
เอะเอะเอะไม่ร้องนะลูกจ๋า อืม
จำเลียง
ไม่ร้องนะคะ
พี่อยากกินมะม่วงน้ำปลาหวาน ทำให้หน่อยสิ
โอ้โหแค่มะม่วงถึงก็ต้องยิงเลยเหรอพี่
<laughs> มันเป็นวิถีพรานน่ะมันก็ต้องทดสอบอาวุธกันบ้าง
เออพี่พันธุ์
อืม
เลิกเป็นพรานเถอะพี่
ทำไมอ่ะ
ก็ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตน่ะมันบาป เลิกเถอะนะ
มันจะบาปอะไรกันพี่ก็แค่ยิงปลาเอง และอย่างเนี่ยปลามันก็เป็นอาหารของคน จำเลียง จำเลียงคิดดูดีๆนะ ถ้าเกิดว่าพี่ไม่ทำแบบนี้เนี่ย เราจะเอาอะไรกิน ที่ทางเราก็ไม่มี ขนาดบ้านเรายังต้องเช่าเขาอยู่เลย เอานะ อ๋อ แล้ว ป้านวลเป็นไงบ้าง
ช่วงนี้เห็นว่าแกไม่สบายปวดขานะพี่
พี่ว่าจะแวะเอาปลาเกลือไปฝากแกหน่อย
ดีจ้ะ เอองั้นพี่ดูลูกก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปทำน้ำปลาหวานให้
จ้ะ
แม้เป็นคนต่างถิ่น พันก็เป็นที่รักของชาวบ้านทุกคนด้วยความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ผูกมิตรโดยใช้ชีวิตของปลามอบให้ เก่งแค่ไหนก็มีวันพลาดร่างของพันถลายร่วงลงเสียบเข้ากับตอไผ่ปลายแหลมที่ถูกตัดทิ้งไว้
เอ็งนี่เกิดมากับสิ่งนี้จริงๆเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้พัน เป็นไรวะเฮ้ย เฮ้ยพันเฮ้ยอดทนไว้เว้ยเพื่อน ไอ้ไอ้ไอ้พันเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้พันเดี๋ยวกูจะดึงไม้แล้วเว้ยอดทนไว้เว้ย เฮ้ยอีจำเลียง อีจำเลียงเว้ย พันนั่งก่อนเว้ย
อะไรอะจ๊ะ
เออเดี๋ยวมาดูไอ้พันมันหน่อยเว้ยเออ
พี่พัน พี่พันพี่พันพี่พันเป็นอะไรอะพี่พี่พันเป็นอะไรอะพี่
เออ
พี่พันเป็นอะไร
ไอ้พัน
พี่พัน
เฮ้ย
อย่าเป็นอะไรนะพี่พี่พัน
เฮ้ย
อย่าเป็นอะไรนะ พี่พัน
ไอ้พัน
ตื่นกันมาที่กันไปพี่พัน
อีจำเลียง ไอ้พันมันตายแล้ว
พี่พัน พี่พันตื่นกันมาก่อนสิพี่
วิญญาณของพันหลุดออกจากร่าง มองเห็นตัวเองที่ไม่มีลมหายใจ จำเรียงกอดศพร้องไห้อย่างไร้สติ เสียงลูกน้อยร้องดังแว่วมา ความตาย พรากทุกสิ่ง
เดินตรงไปข้างหน้า
ท่านเป็นใครอ่ะใคร ใครพูด
ทำตามข้าบอก
เสียงอันทรงอำนาจสั่งเขาและล่วงรู้ในความนึกคิดของพัน
เดินไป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 
อืม
ไม่เอา
โอ้มันตายไปเกือบวันแล้วเอาไปวัดเถิดโอ้ยนั่งทำอะไรนักหนาเอา
พี่พันยังไม่ตายอ่ะพี่พันยังตัวร้อนอยู่เลยอ่ะ
โอ้ ดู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 
จำเรียงไม่ยอมให้เอาศพของพันไปประกอบพิธี ด้วยมีความเชื่อว่าพันจะกลับมา
อีจำเลียงลูกมึงหิวนมเนี่ย
ท่าน ท่านจะให้ข้าเดินไปถึงไหน จุดหมายคือที่ใดกันน่ะ ตอนนี้ข้าหิว ข้าหิวข้าว ข้าหิวน้ำ
เมื่อเขานึกหิวก็มีอาหารวางอยู่ตรงหน้า ใช่แล้วมันคือขันที่จำเรียงใช้ใส่ข้าวเพื่อตักบาตร
งั้นพี่สายเขาก่อนนะจ๊ะ
แม้กระทั่งปลาที่เขายิงจำเรียงไปทำอาหารและใส่บาตรพระณที่นี้มันกลับมาเป็นอาหารของเขา เขาเพิ่งเข้าใจว่านี่นะหรือคือบุญ
งั้นพี่ขอแบบว่าเผ็ดๆเปรี้ยวๆเลยนะพี่ชอบ
หืมเผ็ดขนาดนั้นเดี๋ยวพระก็ฉันไม่ได้กันพอดี
ณที่นี้เขาได้พบกับกำนันที่ล่วงลับไปนานแล้ว
กำนัน ทำไมไม่กินล่ะ
กูกินไม่ได้ มันร้อน
ก็เขาอุทิศให้กำนันแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมมันถึงร้อน
ก็เพราะบาปที่กูทำกรรมที่กูก่อคดโกงที่ไร่ที่นาคนอื่นเขาบาปกรรมมันทำให้ร้อนเร่าดังไฟสุม
โอ้โห แล้วทำไมพี่ไม่ทำนา
โอ้ย โดนยึดไปตั้งนานแล้ว
ท่าน ปล่อยข้าไปเถอะ ข้าได้ยินเสียงลูกข้าร้อง ข้าต้องกลับไปดูแลลูกเมียข้า
ไอ้พรานปลาเจ้าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมากนัก
แต่ว่าปลามันเป็นอาหารของคนนะท่าน
ไม่มีชีวิตใดเกิดมาเพื่อเป็นอาหารของใครดอกชีวิตเจ้าเจ้าเลือกเป็นได้
ท่าน ปล่อยข้ากลับไปเถิด ให้โอกาสข้าได้เถิด
ทำไมต้องให้โอกาสเจ้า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 
พี่พันธุ์ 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 พี่พันธุ์ฟื้นแล้วพี่พันธุ์พี่พันธุ์พี่พันธุ์เป็นยังไงบ้างพี่ พี่พันธุ์พี่พันธุ์ฟื้นจริงๆด้วย พี่พันธุ์พี่พันธุ์ฟื้นแล้วจ้า พี่พันธุ์
ปาฏิหาริย์ให้เขาได้รับโอกาสครั้งที่สองของชีวิต อาจด้วยเพราะบุญความดีที่ทำ หรือกรรมที่ยังชดใช้ไม่หมดก็ตาม แต่เมื่อได้รับโอกาสนี้มาแล้ว เขาจึงกลับมาแก้ไขในข้อผิดพลาดของตนเองและข้อผิดพลาดของผู้อื่น ที่เขาสามารถช่วยได้
จะให้กูเชื่อมึงได้ไงวะ ว่าพ่อกูอะไปโกงที่ชาวบ้าน หลักฐานสักอย่างอะไรมึงก็ไม่มี
แล้วไอ้ชัยล่ะ
โอ้ยไอ้ชัยไอ้ชัยมันเพื่อนมึงมันสนิทกับมึงมึงจะพูดอะไรก็ได้
แล้วลุงหวินล่ะ
ลุงหวินทำไมวะ
ที่ลุงหวินห้าไร่ข้างวัด ลุงหวินเอาที่ไปจำนองลุงกำนันไว้ห้าหมื่น แต่ลุงกำนันโกงตัวเลขเป็นห้าแสน ยังไม่พอนะ ยังมีป้าศรีอีก ที่ลุงกำนันหาเรื่องไปยึดบ้านเขา จนตอนนี้ครอบครัวแกไม่มีที่อยู่ ต้องไปอาศัยอยู่ที่วัด
แล้วพ่อกูเป็นไงบ้างวะ
ลุงกำนันแกทรมานมากพี่ กินอะไรไม่ได้เลย แกหิวมาก แม้แต่ของที่ครอบครัวพี่ใส่บาตรไปอ่ะ แกก็กินไม่ได้เลย เพราะอะไรรู้ไหมพี่
มันร้อน
พี่รู้
รู้ดิวะ พ่อกูอะ มาเข้าฝันกูทุกคืน
บาปบุญอาจมองไม่เห็น กรรมเวรมีจริง ไหมนั้น อย่าต้องรอเอาไว้ชื่อ เมื่อเวรกรรมตามทัน
เป็นยังไงบ้างพี่ ไปทำบุญมาวันเนี้ย
ก็ รู้สึกโล่งดีนะ เหมือนได้เกิดใหม่เลยอะ เออจำเรียง พี่ว่า พี่จะเลิกเป็นพรานป่าแล้วนะ
อ้าว ทำไมล่ะพี่
ก็ พี่กลัวจะบาป เหมือนที่จำเรียงว่านะ
อ้าว ก็ไหนพี่บอกว่าปลาก็เป็นอาหารของคนไม่บาปไง
แต่ว่าปลามันเป็นอาหารของคนนะท่าน
ไม่มีชีวิตใดเกิดมาเพื่อเป็นอาหารของใครดอกชีวิตเจ้าเจ้าเลือกเป็นได้
พี่ว่า ไม่มีชีวิตไหนเกิดมาเพื่อเป็นอาหารของใครหรอกนะ
แล้วเราจะเอาอะไรทำมาหากินกันล่ะพี่
เรื่องนั้นน่ะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะพอดีว่า ลูกกำนันเขาให้ที่เรามาทำกิน อ๋อแต่ที่สำคัญน่ะ เขาไม่คิดค่าเช่าเราด้วยนะ
โหจริงเหรอพี่ แล้วทำไมเขาดีกับเราสองคนจังเลยอะจ๊ะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาเห็นเราแล้วเขานึกสงสารก็เลยอยากจะทำบุญมั้ย
เนี่ยไง เป็นเพราะว่าพี่เนี่ยเลิกทำบาป สิ่งดีๆอ่ะก็เข้ามาในชีวิตเราสองคน เออรีบไปดีกว่าเดี๋ยวลูกจะร้องอ่ะลำบากป้าจำเนียนเอา
ตายแล้วฟื้น ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจริง สิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นได้กลับมาบอกเล่าล้วนแล้วแต่ให้ตระหนักถึงเรื่องของเวรกรรมส่วนใครจะเชื่อหรือไม่ก็สุดแท้แต่
ชีวิตเจ้าเจ้าเลือกเป็นได้เป็นได้
ก็ถือโอกาสเจริญพรญาติโยมแต่จริงการฆ่าสัตว์นี้พูดไปแล้วก็เรียกว่าเป็นบาปนั่นแหละ ในศีลห้าปาณาติปาตาเวรมณี การฆ่าสัตว์ชีวิตก็ต้องเป็นบาปแต่ก็จะจำแนกตามคุณลักษณะของสัตว์สัตว์ใดที่มีคุณมากถ้าเราไปฆ่าหรือไปล่วงเกินนะไปทำร้ายเอาก็จะเป็นบาปกรรมมากตามคุณของสัตว์นั้นเช่นวัวควายขึ้นมาที่ทำคุณให้แก่เราอย่างนี้ก็จะเป็นบาปขึ้นตามคุณของสัตว์นั้นๆแต่ถ้าสัตว์ใดไม่มีคุณมากสัตว์นั้นก็จะมีบาปน้อยอย่างเช่นเราฆ่ายุงฆ่าอะไรอย่างนี้นะสัตว์นี้มีคุณน้อยก็จะบาปน้อยจนกระทั่งว่าฆ่าคนหรือฆ่ามนุษย์ด้วยกันนะก็แยกชั้นไปตามลำดับเหมือนกันจนสูงสุดนะก็ถือว่าถ้าไป ล่วงเกินฆ่าบิดามารดาอย่างนี้ก็จะมีบาปมากยิ่งขึ้นเรียกว่าอนันตริยกรรมโทษก็จะมากขึ้นหรือฆ่าพระอรหันต์อย่างนี้เป็นต้นการฆ่าสัตว์นี่มีองค์ประกอบห้าอย่างซึ่งจะเรียกว่าปาณาติบาตเต็มหรือมีบาปนั่นก็คือหนึ่งสัตว์มีปานะหมายว่าสัตว์มีชีวิตสองรู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิตประการที่สามก็คือพยายามพยายามที่จะฆ่าสัตว์นั้นและในสุดท้ายก็คือมีความพยายามจนสัตว์นั้นตายลงอย่างนี้ก็เรียกว่าองค์ประกอบของปาณาติบาตถ้าครบทั้งห้าอย่างนี้ก็จะเรียกว่าทำบาปบริบูรณ์แต่ถ้าเราฆ่าโดยไม่มีเจตนาคือเจตนาตั้งห้าเนี่ยไม่ครบอย่างเช่นว่าเราเราโยนก้อนหินไปน่ะนะคิดว่าไม่มีสัตว์อยู่อะไรเงี้ยแล้วก็เกิดสัตว์ตายอย่างเงี้ยไม่ถือว่าเป็นบาปนะเพราะว่าเจตนาไม่มีพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าบาปหรือกรรมจะมีเนี่ยอยู่ที่เจตนาเจตนาหั่งกรรมังวัฏามิเนี่ยเจตนาเท่านั้นจึงจะเป็นกรรมหรือเป็นบาปเพิ่มเติมเรื่องกรรมกรรมที่เราทำแล้วบางครั้งก็ให้ผลทันตาเห็นโดยที่เรายังไม่ตายก็มีนะบางทีอาจจะ บางคนคิดว่าทำกรรมแล้วต้องรอตายแล้วจึงกรรมนั้นจึงจะตามสนองแต่จริงบางครั้งก็เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้แหละในขณะที่เรามีชีวิตอยู่นี่อย่างเรื่องนายจุนทสุกริกนายจุนทสุกริกนี่ก็มีอาชีพในการฆ่าหมูเรียกว่าฆ่าหมูเลี้ยงชีวิตนะเพราะงั้นนะเหมือนโรงฆ่าสัตว์ ในสมัยนั้นนายจุนทสุกริกนี่ฆ่าหมูมาห้าสิบห้าปีชีวิตของแกเพื่อที่จะเลี้ยงชีวิตอยู่ การฆ่าของนายจุนทสุกริกนี่ก็จับหมูมาใช้เหล็กให้หมูอ้าปากแล้วก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็กรอกไปที่ปากของหมูเพื่อที่จะอุจจาระทั้งหลายนี่ก็เรียกว่าล้างอุจจาระอยู่ในท้องของหมูในขณะที่หมูยังเป็นๆอยู่ก็หมูก็จะร้องครวญครางอย่าง มากมายทรมานนะพูดอย่างนั้นทำอยู่อย่างนี้ล้างอยู่ไม่ต่ำกว่าสามครั้งนะเสร็จแล้วจึงฆ่าหมูลงไป แล้วก็เอาเนื้อไปขายแล้วก็ทำให้เนื้อเนี่ยดีว่างั้นเถอะแล้วอยู่มาวันหนึ่งปรากฏว่ากรรมนั้นก็ตามทันแกก็ล้มป่วยแล้วก็จะมีอาการร้องครวญครางเหมือนหมูพระสงฆ์ที่เคยบิณฑบาตเดินผ่านบ้านก็จะได้ยินเสียงนายจุนทสุกริร้องเหมือนหมูเหมือนถูกเชือดพระภิกษุทั้งหลายก็โอ้บ้านนี้จัดงานกันหรือเปล่าทำไมมีการฆ่าหมูกันอีกแล้วแล้วไปทูลถามพุทธเจ้าพุทธเจ้าว่าที่เสียงนั้นไม่ใช่เสียงหมูหรอกเป็นเสียงนายจุนทสุกรินี่แหละนะเพราะกรรมนั้นตามทันแกก็จะเหมือนตกนรกร้องครวญครางโหยหวนเหมือนกับที่ตัวเองได้กระทำกับหมูไว้นี่ก็คือกรรมทันตาที่ปรากฏขึ้นที่พุทธเจ้าตรัสไว้นายจุนทสุกริเมื่อถึงเวลาก็ตายไปแล้วก็ไปตกอยู่ในนรกตามที่กรรมของตนได้กระทำไว้นี่ถามว่า ตายแล้วฟื้นเนี่ยมีไหมถ้าจริงถ้าถึงขั้นตายจริงๆแล้วก็ไม่ฟื้นหรอกแต่ว่าที่อาการที่เขากลับมาเนี่ยถ้าพูดจริงๆแล้วก็คือเขายังไม่ยังไม่ตายยังไม่สิ้นสุดของการตายยังมีเชื้ออยู่นะแต่ว่ามันเหมือนกับเชือกฟางสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่เขาก็เลยด้วยแรงบุญด้วยอะไรก็แล้วแต่เขาก็กลับมาแต่การที่จิตหลุดไปชั่วขณะนั้นก็ทำให้ไปเห็นนิมิตอะไรต่างๆก็เช่นเห็นนรกบ้างเห็นสวรรค์บ้างกลับมาก็จะมาเล่าให้คนได้ฟัง